ซีรีส์เกาหลี Law School ดูต่อหรือพอแค่นี้
제11기 한국대 입학선서가 있겠습니다.
대한민국 날고기는 영재 천재들 다 모아놓은 기출해설을 해줄 여유가 있는 너 같은 인간이 뭘 알.
양정훈이다. 형법을 가르치. 판결문에 유죄인 것 같은데요라고 쓸 건가?
서병주 전 검사장이 재직 중인 한국대 로스쿨에서 사체로 발견되었습니다.
타살이라면 혹시 의심 가는 사람이라도.
이번엔 전가요?
잡는다면 놓치지 말고 놀아나지도 말고.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรามิและช่องวันว่างติดซีรีส์นะคะ ที่จะมารีวิวซีรีส์เกาหลี EP 1 เพื่อดูว่าเราควรจะดูต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ ซึ่งซีรีส์เรื่องที่รามิจะมารีวิวในคลิปนี้นะคะ คือซีรีส์เกาหลีเรื่อง Law School ค่ะ เป็นซีรีส์แนว drama สืบสวนในอารมณ์แบบนักกฎหมายสุดเข้มข้นนำแสดงโดยคิมยองมินนะคะ ที่มารับบทเป็นอาจารย์ยังจงฮุน อาจารย์ประมวลกฎหมายอาญาสุดเข้ม และไอ้เต้าคิมบอมของเราค่ะ ที่มารับบทเป็นฮันจุนฮีค่ะ นักเรียนกฎหมายระดับขั้นเทพของโรงเรียนที่มาในลุคแบบเนิร์ดๆใสๆผมหน้าม้าตกคือแบบน่ารักอะซึ่งพล็อตเรื่องที่ปล่อยมานะคะ จะเล่าถึงเรื่องราวของชีวิตนักเรียนกฎหมายในโรงเรียนกฎหมายมหาวิทยาลัยฮันกุก ที่วันๆต้องวุ่นวายกับการเรียนการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสอบ แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมอาจารย์ประจำคลาสศาลจำลองค่ะ และผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ก็ดันเป็นอาจารย์ยังจงฮุนและบรรดานักเรียนที่อยู่ในศาลจำลองช่วงเวลาที่เกิดเหตุค่ะ พวกเขาต้องมาไขปริศนาว่าใครกันแน่ที่เป็นฆาตกรในคดีนี้ ก็พล็อตเรื่องก็มาในแนวแบบสืบสวนอารมณ์กฎหมายแบบเน้นๆเนอะก็น่าติดตามมากๆเลยทีเดียวเชียวค่ะ ต่อไปจะเป็นการสปอย EP 1 ล้วนๆนะคะ ใครที่ไม่อยากถูกสปอย แนะนำให้ปิดคลิปนี้ได้เลยค่ะ EP 1 นะคะ เปิดเรื่องด้วยภาพจิ๊กซอว์และซาวประกอบที่ให้ความรู้สึกถึงความพิศวง และภาพของ Lady Justice เทพีแห่งความยุติธรรมนะคะ ที่ตั้งอยู่กลางโรงเรียนกฎหมายแห่งนี้ พร้อมกับเสียงเสียงหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่า
법은 과연 정의로운가?
ที่สุดแล้วกฎหมายจะยุติธรรมจริงหรือเปล่า พร้อมคอนเซปต์ Truth and Justice Only by a Law และเรื่องก็เริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนกฎหมายมหาวิทยาลัยฮันกุก เดือนตุลาปี 2020 ช่วงเวลาปัจจุบัน ในศาลจำลองที่กำลังว่าความคดีวางยาย่านจอนจูดง มีคังซนเอเป็นผู้พิพากษา ซอจีโฮเป็นอัยการ คังซนบีเป็นทนายความ และฮันจุนฮีเป็นจำเลยค่ะ พร้อมกับเหล่าอาจารย์และอธิการบดีที่เฝ้าดูการพิจารณาคดีในครั้งนี้ รวมทั้งหัวหน้าอัยการซอพยองจูนะคะ ที่ตอนนี้เขามาเป็นอาจารย์สอนพิเศษในคลาสเรียนศาลจำลองนี้ค่ะ เขามีท่าทีที่เหมือนจะวิงเวียนและปวดศีรษะอย่างหนัก เมื่อพยานให้การเสร็จสิ้น อาจารย์ซอพยองจูก็บอกให้นักเรียนพักเบรกกันได้ 30 นาทีค่ะ บรรดาอาจารย์และอธิการบดีจึงออกจากศาลจำลองไป ในศาลจำลองนะคะ จึงเหลือแต่นักเรียนในคลาสนี้ 6 คนค่ะ เมื่อพักครบ 30 นาที ทุกคนมารวมตัวกันที่ศาลจำลองอีกครั้ง แต่รอเกือบ 20 นาทีแล้ว อาจารย์ซอที่เป็นอาจารย์เจ้าของคลาสนี้ก็ยังไม่มาสักที คังซนเอที่เป็นผู้พิพากษาจึงให้จอนเยซึนนะคะ ไปเรียกอาจารย์ซอที่ห้องพัก เมื่อเยซึนเข้ามาที่ห้องพักอาจารย์ก็พบว่าอาจารย์ซอนอนอยู่บนเก้าอี้แบบน้ำลายฟูมปากและเสียชีวิตแล้วค่ะ เมื่อตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ อดีตอัยการยังจงฮุน ซึ่งปัจจุบันก็คืออาจารย์ยังจงฮุนนะคะ เป็นอาจารย์สอนของที่นี่ ก็เดินเข้ามาในที่เกิดเหตุด้วย และเริ่มเดินสำรวจบริเวณที่เกิดเหตุค่ะ คือเรามีชอบซาวประกอบนะ คือให้ความรู้สึกถึงความแบบพิศวงเข้าถึงอารมณ์มากๆอะตำรวจนะคะ ให้อาจารย์ยังจงฮุนดูว่าเขาพบกระดาษในกระเป๋าเสื้อของผู้ตายนะคะ ที่มีข้อความลาตายไว้ อาจารย์ยังจงฮุนส่ายหัวและพูดขึ้นว่า ถ้าเขาอยากตายอ่ะ เขาคงไม่สั่งพัสดุแบบส่งด่วนให้มาส่งในวันนี้หรอก แล้วภาพก็ตัดไปที่เดือนมีนาปี 2020 อาจารย์ยังจงฮุน หรือที่นักเรียนเรียกกันว่ายังเครติส เป็นอาจารย์สอนประมวลกฎหมายอาญาในคลาสเรียนที่สุดดุเดือด ฮันจุนฮีเด็กนักเรียนปีหนึ่งที่โชว์ skill ขั้นเทพในคลาสคือแบบสุดเฉียบ คือหล่อน่ารักแล้วยังเก่งอีกอะ ในขณะที่คังซนเอที่ตอบคำถามแบบตะกุกตะกัก เธอโดนอาจารย์ยังถามจี้แบบกดดันสุดๆ จนเธอคือแบบแทบอ้วกออกมาเลยอะเอาจริงๆ ถ้าเราเจอแบบนี้ก็คือก็เครียดสุดๆเหมือนกันนะ ก็น่าจะมีอ้วกมีพุ่งได้เหมือนกันนะผิดกับคังซนบีนะคะ นักเรียนหัวกะทิในคลาสอีกคนที่ตอบคำถามได้อย่างนิ่งสุดๆ คือซีนนี้คนไม่รู้กฎหมายแบบรามิคืออึนมากๆเลยอะเพราะว่าแบบพูดตอบกันด้วยภาษากฎหมายแบบรัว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  คือไม่เข้าใจอะแล้วก็แบบแอบอ่านซับไม่ทันด้วยอะแล้วภาพก็เล่าถึงตอนสอบสัมภาษณ์ของคังซนเอค่ะ ที่มีอาจารย์ยังเป็นคนสัมภาษณ์เธอค่ะ เธอบอกเหตุผลที่เธอเลือกมาเรียนที่นี่ว่า เธอต้องการคำขอโทษจากกฎหมายที่ทำผิดกับเธอไว้ เพราะเคยเกิดเหตุการณ์ที่เธอเข้าไปช่วยคนคนหนึ่งแต่เธอกลับโดนฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายไปด้วย ซึ่งเธอคิดว่าไม่ยุติธรรมกับเธอเลยค่ะ แล้วค่าทนายนะคะก็คือแพงถึง 3 ล้านวอน แล้วถ้าเธอสู้คดีเองแล้วแพ้ก็ต้องจ่ายค่าปรับ 2 ล้านวอนค่ะ เธอจึงเลือกจบด้วยการประนีประนอมนะคะ เพราะค่าประนีประนอมคือถูกที่สุดที่ 1 ล้านวอน ซึ่งเธอต้องนำเงินเก็บจากการทำงานมาหลายปีเพื่อมาจ่าย เธอจึงคิดว่าคนจนๆแบบเธอถ้าอยากได้ความยุติธรรมก็คือต้องมาเป็นทนาย จึงเป็นเหตุผลที่เธอมาสมัครขอทุนที่โรงเรียนกฎหมายแห่งนี้ค่ะ แล้วคลาสเรียนก็ดำเนินการต่อนะคะ โดยอาจารย์ยังได้ยกตัวอย่างถึงคดีของหัวหน้าอัยการซอที่ถูกฟ้องในข้อหารับสินบนที่เป็นที่ดินมูลค่า 370 ล้านวอนจากสสโค โดยศาลชั้นต้นนะคะ ตัดสินว่าไม่มีความผิด ศาลอุทธรณ์ตัดสินว่าผิดแต่ศาลอาญานะคะ ให้ส่งคดีกลับไปที่ศาลชั้นต้น และตัดสินว่าจำเลยไม่มีความผิดค่ะ แล้วคดีก็ปิดลงค่ะ อาจารย์ยังถามนักเรียนว่าข้อโต้แย้งของคดีนี้คืออะไร จังหวะนั้นอาจารย์ซอพยองจูนะคะ เดินเข้ามาในคลาสเรียนด้วย แล้วเขาก็พูดมาว่าที่ดินฟรีของนายซอนะคะ ได้รับถือว่าเป็นสินบนหรือว่าของขวัญ แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันถึงข้อกฎหมายของเหล่านักเรียนในคลาสนะคะ ซึ่งความจริงแล้วนะคะ คดีนี้เป็นคดีความที่เกิดขึ้นจริงของอาจารย์ซอพยองจูค่ะภาพเล่าเรื่องนะคะ เมื่อปี 2017 ค่ะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่กำลังพิจารณาความในศาลที่มีอาจารย์ยังทำหน้าที่เป็นอัยการ และอาจารย์ซอเป็นจำเลยในคดีนี้ค่ะ อาจารย์ซอให้การว่าที่ดินที่เขาได้รับเป็นของขวัญราคาสูงที่ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสินบนค่ะ ซึ่งเป็นของขวัญที่เขาไม่ควรรับเอาไว้ แล้วท้ายที่สุดแล้ว คดีนี้ก็ถูกปิดไปค่ะ โดยตัดสินว่าที่ดินนั้นเป็นของขวัญไม่ใช่การติดสินบนค่ะ และเพราะคดีนี้นะคะ อาจารย์ยังก็เลยตัดสินใจลาออกจากการเป็นอัยการค่ะ
뇌 물로 대가성이 없다고 볼 수 없습니다. 뇌물죄 보호법이긴 공직자를 매수해서
เมื่อคลาสเรียนจบนะคะ อาจารย์ยังก็เดินมาหาอาจารย์ซอที่ตอนนั้นยังเป็นหัวหน้าอัยการนะคะ ซึ่งกำลังยืนอยู่ที่หน้ารูปปั้นเทพียุติธรรม เขาพูดให้อาจารย์ยังกลับไปทำงานเป็นอัยการเหมือนเดิม อาจารย์ยังปฏิเสธและตอบว่าเขาไม่อยากตกเป็นหุ่นเชิดของหัวหน้าอัยการซออีกค่ะ ซีนนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งและความไม่ลงรอยกันระหว่างอาจารย์ยังและอาจารย์ซอค่ะ แล้วเรื่องก็เล่าถึงนักโทษอีมันโฮนะคะ ที่ถูกปล่อยตัวออกมาเพราะถูกจำคุกครบตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ เขาออกจากคุกโดยแบกหนังสือประมวลกฎหมายติดตัวมาด้วย พร้อมกับสายตาที่มุ่งมั่นและเครียดแค้น คือออกมาแบบไม่ธรรมดาแน่ๆ อีมันโฮมาที่โรงเรียนกฎหมาย เขาตรงไปที่คลาสเรียนวิชาประมวลกฎหมายแพ่งของอาจารย์คิมอึนซุก ซึ่งเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะ อาจารย์คิมอึนซุกนะคะ เป็นที่ชื่นชอบของนักศึกษามากๆ เพราะการสอนที่สนุกสนานของเขา และจู่ๆนะคะ อีมันโฮก็โผล่มาในคลาสเรียนค่ะ สร้างความตกใจให้กับอาจารย์คิมอึนซุกมากๆเลยค่ะ และภาพก็เล่าถึงเมื่อปี 2008 นะคะ เป็นภาพเหตุการณ์ในศาล ซึ่งกำลังพิจารณาคดีความ โดยมีอาจารย์คิมอึนซุกเป็นผู้พิพากษา และอีมันโฮเป็นจำเลยค่ะ ในเหตุการณ์นั้นนะคะ อีมันโฮยืนยันว่าเขาดื่มเหล้าจนเมาเลยจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆก็คือในคดีนี้อาจารย์ซอพยองจูคือมีหน้าที่เป็นอัยการนะ แต่เพราะอัยการไม่ยื่นฟ้องต่อค่ะ อาจารย์คิมอึนซุกในฐานะผู้พิพากษา จึงต้องจำใจลดโทษให้กับอีมันโฮค่ะ ซึ่งสร้างความโกรธแค้นในการตัดสินใจให้กับตัวเธอเองมากค่ะ จนเธอถึงกับด่าอีมันโฮที่ดูไม่รู้สึกสำนึกผิดอะไรเลยว่าไอ้สารเลวค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะได้มีการแก้ไขกฎหมายจากลดโทษตามหน้าที่ไปเป็นการลดโทษตามความต้องการของผู้พิพากษาแทนค่ะ อีมันโฮนะคะถามอาจารย์คิมอึนซุกว่าถึงกับแก้กฎหมายได้แล้วทำไมถึงเลิกเป็นผู้พิพากษา อาจารย์คิมอึนซุกมองอีมันโฮด้วยสายตาที่หวาดกลัวนะคะ แล้วถามเขาว่ามาที่นี่ทำไม อีมันโฮตอบว่าเขาต้องการฟ้องคนที่คอมเมนต์ด่าเขาในอินเทอร์เน็ตค่ะ และเพราะที่นี่ให้คำปรึกษาด้านกฎหมายฟรีๆไม่ใช่เหรอ นักเรียนยูซึงแจนะคะ ที่ดูอยู่อย่างโกรธจัดก็พุ่งออกมาจะทำร้ายอีมันโฮ อีมันโฮที่รู้กฎหมายอะค่ะ คือเหมือนไป up skill ในคุกมาค่ะ เขาตอบโต้แล้วขู่นักเรียนกลับด้วยข้อกฎหมายค่ะ จังหวะนั้นนะคะ อาจารย์ยังเดินเข้ามาในห้องพอดีค่ะ แต่อาจารย์คิมอึนซุกก็คือตกใจและหวาดกลัวมาก จนเธอคือตกเลือดแล้วก็เป็นลมไปเลยค่ะ อาจารย์ยังนะคะให้อีมันโฮมาคุยที่ห้องนะคะ เขาพูดถึงคดีชนแล้วหนีเมื่อปี 2008 ที่อาจารย์ยังเคยเป็นอัยการในคดีนี้ ซึ่งเป็นคดีเดียวที่เขายังติดใจนะคะ เพราะว่าเขายังไม่สามารถคลี่คลายได้ ซึ่งในคดีนี้ก็คืออีมันโฮเป็นคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ แต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาเมานะคะ แล้วก็จำทะเบียนรถที่ชนไม่ได้ค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันค่ะ ตำรวจสายสืบและอาจารย์ยังกำลังยืนดูอยู่ที่ศาลจำลองนะ และวิเคราะห์ว่าถ้าคนร้ายเข้ามาจะต้องเข้าผ่านประตูสำหรับอาจารย์ที่เปิดได้จากการสแกนลายนิ้วมือเท่านั้น และอีกทางคือต้องเดินผ่านศาลจำลองเข้ามาค่ะ ซึ่งจุดนี้ก็คือจะไม่มีกล้องวงจรปิด จึงไม่สามารถเช็คคนเข้าออกได้ค่ะ อาจารย์ยังจึงเสนอให้ตำรวจนะคะ เช็คจากรอยเท้าดูค่ะ ตำรวจถามเขาถ้าเป็นการฆาตกรรมแล้วมีใครที่น่าสงสัยไหม เขาตอบว่า ตัวเขาเองค่ะ และอีกคนนึง ซึ่งไม่บอกว่าเป็นใครค่ะ ทางฝั่งอธิการบดี ก็เหล่าอาจารย์กำลังประชุมกันอยู่เพื่อจะปิดข่าวไม่ให้ข้างนอกรู้ และห้ามให้นักเรียนพูดถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ จังหวะนั้นอาจารย์ยังนะคะ เดินเข้ามาแล้วพูดว่าไม่จำเป็นต้องห้ามหรอก เพราะว่านักเรียนที่โรงเรียนก็คือไม่มีใครสนใจเลย ทุกคนยังคงอ่านหนังสือเตรียมสอบอย่างขมักเขม้นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ แต่ยกเว้นคังซงเอนะคะ ที่เธอรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ปกตินะแบบเฮ้ยอาจารย์ตายทั้งคนนะ
었던 거 맞아?
ฮันจุนฮีที่มีท่าทีเหมือนกำลังเสียใจอยู่ค่ะ เขากำลังวิ่งรอบสนามอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเขาเดินออกจากสนามนะคะ ก็พบกับอาจารย์ยังที่กำลังยืนมองอนุสาวรีย์ที่อาจารย์ซอเป็นคนสร้างไว้ค่ะ แล้วเขาก็พูดกับอาจารย์ยังว่า มันไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายใช่ไหม อาจารย์ยังพยักหน้าและตอบว่า อาจารย์ซอมีเรื่องให้ต้องจัดการอีกเยอะแยะเกินกว่าที่จะทำอะไรแบบนี้ค่ะ ฮันจุนฮีจึงพูดว่า แล้วคนร้ายเป็นใครกันแน่ แล้วเรื่องก็เล่าถึงอีมันโฮนะคะ ในห้องเช่าเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยหนังสือประมวลกฎหมายนะคะ เขาเห็นข่าวการเสียชีวิตของหัวหน้าอัยการซอ เขามองดูด้วยสีหน้าประหลาดใจนะคะ แล้วตำรวจก็มาเคาะเรียกเขาที่ห้องค่ะ ต่อมาทางตำรวจนะคะ โทรหาอาจารย์ยัง ตำรวจบอกว่าอีมันโฮได้มาที่มหาวิทยาลัยฮันกุกในวันที่เกิดเหตุตามที่เขาสงสัย และออกไปในตอนเช้าค่ะ อีมันโฮนะคะอยู่ที่ด้านนอกจนกระทั่งถึงเวลาที่เกิดเหตุ แล้วภาพก็แพลนไปที่รูปภาพรถสีดำคันหนึ่งที่มีเลขทะเบียน 07 พ 4295 ค่ะ วันรุ่งขึ้นนะคะ ในคลาสเรียนสารจำลองของอาจารย์ซอ ที่ตอนนี้มีอาจารย์ยังมาทำหน้าที่สอนแทนค่ะ ซึ่งในระหว่างคลาสเรียนก็คือทางตำรวจได้ขอเข้ามาในศาลจำลองและพูดถึงรอยเท้าที่พบในบริเวณที่เกิดเหตุ ซึ่งหากเป็นรอยเท้าของใคร คนนั้นก็อาจจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้ค่ะ โดยรอยเท้าที่พบนั้นนะคะ มีรอยเท้าของรองอธิการบดี รอยเท้าของฮันจุนฮี รอยเท้าของอาจารย์ยัง รอยเท้าของจอนเยซึนนะคะ ที่เป็นคนที่พบศพอาจารย์ซอเป็นคนแรก รอยเท้าของซอจินโฮนะคะ และรอยเท้าของคังซุนบีค่ะ และตำรวจนะคะได้แจ้งผลการชันสูตรศพนะคะ พบว่าอาจารย์ซอเสียชีวิตจากการฆาตกรรมด้วยการวางยาเกินขนาด ซึ่งยาที่ใช้ค่ะคือยาไอซ์ที่ผสมไว้กับน้ำตาลค่ะ นำไปใส่ในแก้วกาแฟนะคะ ในปริมาณที่พอจะฆ่าคนได้ และบังคับให้อาจารย์ซอกินค่ะ ซึ่งในที่เกิดเหตุได้พบแก้วกาแฟและซองพลาสติกนะคะ ที่ใส่ยาไอซ์อยู่ในถังขยะค่ะ และยังได้ลายนิ้วมือจากทั้งสองหลักฐานนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจก็คือกำลังส่งพิสูจน์ลายนิ้วมืออยู่ค่ะ เมื่อตำรวจพูดจบนะคะ จึงเดินออกจากศาลจำลองไปนะคะ แต่ไม่ทันไรตำรวจก็รีบวิ่งกลับมาด้วยท่าทีที่เร่งรีบนะคะ และตรงไปหาอาจารย์ยัง และพูดกับอาจารย์ยังว่า
양정훈 교수님, 당신을 서병주 살해 용의자로 긴급 체포합니다.
คุณถูกคุมตัวในฐานะผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมซอพยองจูค่ะ และทำการใส่กุญแจมืออาจารย์ยังในระหว่างที่ยังอยู่ในคลาสอยู่ ซึ่งทำให้นักเรียนนะคะ ที่อยู่ภายในศาลจำลองคือตกใจและงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ หลังจากนั้นนะคะตำรวจก็คุมตัวอาจารย์ยังออกไปค่ะ แล้วก็ จบค่ะ จบแบบค้างสุดๆอะ สรุป EP 1 นะคะ ก็จะบอกเล่าให้เห็นถึงคลาสเรียนของบรรดานักเรียนกฎหมายที่แบบว่าสุดจะดุเดือดแล้วก็เข้มข้นนะคะ แล้วก็และปมการขัดแย้งของแต่ละตัวละครนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ คือดูจบแล้วเรามีแบบเอียงว่ะ คือเรื่องนี้นะคะ เดินเรื่องไวมากแล้วแบบไวจนแอบตามไม่ทันอะ จนต้องย้อนกลับไปดูใหม่อะแล้วคือแบบพูดกันรัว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 มาก แล้วภาษากฎหมายล้วนๆอะคนโง่กฎหมายแบบเรามีก็เลยแบบแอบงงอะแต่คือมันมีจุดพีคค่ะ ตรงที่เกิดคดีฆาตกรรมอาจารย์ซอพยองจูขึ้นมา แล้วดันมาจบตรงที่ตำรวจคุมตัวอาจารย์ยังในฐานะผู้ต้องสงสัยไปอะเราก็เลยอยากรู้ว่า อาจารย์ยังอะเป็นฆาตกรจริงเหรอแล้วถ้าไม่ใช่อาจารย์ยังอะ จะเป็นใครอะใครเป็นฆาตกรอะ เราฆ่ายังไงฆ่าด้วยเหตุผลอะไรอะถึงจะแอบอ่านซับไม่ทันแต่เรามีขอดูต่อ EP 2 แน่นอนค่ะ ก็เรื่องชวนให้เราสงสัยเนอะแบบอารมณ์แบบ feel แบบโคนันมาแล้วยิ่งผู้ต้องสงสัยก็คือเป็นคนที่รู้กฎหมายอีกเรามีว่าคงจะเชื่อเฉือนกันสนุกแน่นอนอะแล้วคือ detail ของเรื่องนี้คือจริงๆอะมีเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของแต่ละตัวละครนะคะ ความสายตาเลิ่กลั่ก ความสายตาเหมือนมีอะไร ความสายตาเหมือนมีอะไรอีก คือมันสนุกมากอะเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามมากๆอะแบบนี้เรามีขอดูต่อ EP 2 แน่นอนค่ะ ก็ซีรีส์เรื่อง Law School นะคะ สามารถหาดูได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Netflix ค่ะ ใครชอบซีรีส์แนวสืบสวนแบบตามจับฆาตกรแบบอารมณ์แบบกฎหมายแน่นๆ เข้มข้นเข้มข้น คือเรามีว่าห้ามพลาดเรื่องนี้ทีเดียวเชียวค่ะ วันว่างติดซีรีส์ EP หน้าเรามีจะมารีวิว EP 1 ของซีรีส์เรื่องไหนอีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กันด้วยนะคะ ส่วน EP นี้ อันยอง